ทองคำย่อตัวบิตคอยน์ก็ย่อตัวเป็นการย่อเพื่อไปต่อหรือเป็นการย่อตัวเพื่อจะกลับทิศทางกันแน่เช้าวันนี้ 26 กุมภาพันธ์ 68 นะครับราคาทองคำของไทยปรับลดลง 100 บาทรูปพรรณขายออกบาทละ 47,250 ทองคำแท่งขายออกบาทละ 46,750 บาทเกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับปรากฏว่าค่ำคืนที่ผ่านมามีแรงเทขายบิตคอยน์กับทองคำออกมานะครับโดยบิตคอยน์ถึงขนาดร่วงไปทดสอบ 86,000 เหรียญครับขณะที่ทองคำตลาดโลก Gold Spot ก็ร่วงลงมาช่วงหนึ่งเนี่ยหลุด 2,900 ลงมาทดสอบ 2,890 เลยนะครับก่อนจะมีความพยายามฟื้นตัวกลับขึ้นมา 2,930 อีกครั้งหนึ่งด้านหนึ่งมีการประกาศตัวเลขของสหรัฐนั่นคือดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคปรากฏว่าน้อยกว่าที่คาดการเอาไว้แล้วบรรดาผู้บริโภคเขากังวลครับปัญหาภาวะเงินเฟ้อของสหรัฐยังคงอยู่ระดับสูงอาจจะทำให้เฟดไม่สามารถลดดอกเบี้ยได้แล้วไปผนวกเข้ากับนโยบายโดนัลด์ทรัมป์ในการปรับขึ้นภาษีอีกก็อาจจะทำให้ข้าวของในสหรัฐมีราคาที่สูงขึ้นอีกครับดังนั้นเองตอนนี้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแม้มีแนวโน้มจะกลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้งแต่ว่า dollar index ก็ยังไม่ได้ปรับตัวขึ้นอย่างชัดเจนนะครับยังอยู่ประมาณ 106 กว่าๆครับแต่ที่เห็นชัดเจนก็คือเงินบาทของไทยเนี่ยอ่อนค่าลงมาครับโดยมันอยู่แถวๆ33 บาท 80 กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วครับซึ่งความจริงราคาทองคำของไทยจะต้องย่อแรงกว่านี้ด้วยแต่มีเงินบาทที่อ่อนค่าช่วยประคับประคองเอาไว้นะครับขณะเดียวกันโดนัลด์ทรัมป์ก็ประกาศชัดเจนครับเรื่องของการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากเม็กซิโกและแคนาดาหลังจากครบกำหนดการชะลอขึ้นภาษีเป็น 25% ในวันที่ 4 มีนาคม 68 นี้ก็จะเดินหน้าขึ้นภาษีตามเดิมขณะเดียวกันข้อตกลงระหว่างสหรัฐกับยูเครนสุดท้ายเซเลนสกี้ก็ยอมทรัมป์แล้วนะครับโดยยูเครนพร้อมที่จะแบ่งแร่หายากให้กับสหรัฐซึ่งอาจจะมีมูลค่าสูงถึง 5 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐและเดี๋ยวจะมีการลงนามกันในข้อตกลงนี้ 28 กุมภาพันธ์ 68 ด้วยนะครับแต่ทรัมป์ก็ยังไม่ได้ให้หลักประกันเรื่องของความมั่นคงในยูเครนนะครับดังนั้นณขณะนี้กรอบทองคำตลาดโลกเลยมีแนวรับอยู่แถวๆ 2,890 ส่วนแนวต้านก็คือ 2,940 แล้วแนวต้านที่เป็น all time high ของเดิมก็คือ 2,956 นะครับด้านราคาทองคำของไทยกรอบก็คือแนวรับ 46,500 แนวต้านก็ยังคงเป็นแนวเดิม 47,000 ถ้วนอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแหละครับมองยังไงบ้างณขณะนี้นโยบายของทรัมป์เตรียมจะมีการขึ้นภาษีระลอกใหญ่อีกครั้งหนึ่งในเดือนมีนาคมต่อเนื่องเมษายนด้วยจะมีผลต่อทิศทางราคาสินทรัพย์ต่างๆที่วันดีคืนดีก็โดนทุบอย่างหนักได้เหมือนกันมองยังไงกันบ้างบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์แล้ววันนี้จับตาดูให้ดีครับจะมีการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินของไทยดูซิว่ากนง.จะคงดอกเบี้ยเอาไว้หรือว่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยหลังจากตลาดหุ้นไทยร่วงลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วนักวิเคราะห์ก็เป็นห่วงเหลือเกินครับว่าดัชนีหุ้นไทยจะหลุด 1,200 จุดหรือเปล่าว่าแต่ว่ามีพ่อแม่พี่น้องท่านไหนติดดอยหุ้นไทยอยู่บ้างบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยนะครับ